ครับวันนี้มาเก็บเห็ดครับ เห็ดปวกครับเอ้ยหอดย่ำเห็ดปวกออก พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกออกอยู่ในสวนเนี่ย มาเห็นสวนสิเห็นมันเฒ่าบ่ล่ะครับเอ้ย <laughs> มันรกครับใบ ใบไผ่ครับ ใบไผ่กบเบิดหาบ่เห็นครับเอ้ย ส่วนสิเห็นเฒ่าเบิด เสียดาย แต่ว่าก็ เฮ็ดได้ครับเก็บไว้ถ้ายามบ่มีแนวกินเนาะ นะครับเนี่ยคือเห็ดครับ เฒ่าๆจังซี่เฮาเป็นหนึ่งไว้ครับ มันเป็นหนึ่งครับเนี่ย เอาเป็นนึ่ง เห็ดปวกครับ มันใบไผ่ขึ้นครับเอ้ยเต็มหมดเลยนี่ โอ้ยมันตอนตุ่มๆครับเอ้ยเสียดายแฮง นะถ้ามันตุ่มๆครับเอ้ย ออกทุกปีแหละครับแต่ว่าเราก็เลาะอยู่ แต่ยังว่ามันก็นั่นนะครับ ใบไผ่ ใบไผ่มันปกครับใบไผ่หนาครับ นี่ครับเต็มคูเลย <laughs> นะครับโอ้ตายตายตาย ครับมาดูครับ เต็มหมดแล้วครับ ล้อมล้อมกอไผ่ครับ ออกไปทั่วแล้วครับบริเวณใบไผ่นี่ครับ ใบไผ่มีปวกเลย หาบ่เห็นครับเมื่อวาน มามื้อนี้เต็มเลย พอมันบานครับเดี๋ยวเห็นละ ที่เคยออกมันก็ออกหมดทุกที่นะครับ สำคัญมันสิออกดอนใดเนี่ย อ๋อนี่ไงครับ ครับ เต็มเลยครับโอ้ยแต่ดูครับดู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  มันได้จิ้มแล้วครับมัน ปกติถ้าตูมนะ เราต้องจิ้มเอาครับ เออเสียดาย เอ้ยมันหลายเสียดายเสียดายโอ้ วงกือกินหมดครับไป เป็นอาหารของวงกือครับเนี่ย เอ้ย โอ้ยวงกือครับ ตัวเนี้ยตัวอาหาร กินเห็ดพวกนี้สบายใจครับไม่ต้องกลัวว่าจะเบื่อครับ เห็ดพวกนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะเบื่อครับ กินสบายใจคือเห็ดปวกนี่แหละครับ และเห็ดปวกที่เกิดแถวนี้นะครับปลอดสารพิษครับ เพราะในสวนเนี่ยเราไม่เคยฉีดยาฆ่ายาครับ ยุ่งครับเอ้ย ครับนี่ครับ ทั้งเก็บทั้งทิ้งนะครับเพราะว่ามัน นั่นนั่นครับเว้ย ออกออกทุกที่ที่เคยออกครับฝนตก ฟังนั่นก็น่าจะออกแล้วครับ ดูครับ มันจะรอดตาเราไหม <laughs> มองที่มันเคยออกครับเอ้ย ใบไม้หนาครับ หาบ่พอแล้วครับใบไม้มันหนา ที่มันเคยออกก็ออกแล้วเดินไปดูหมดทุกที่ที่เคยออกครับ เชื่อว่าต้องออกทุกที่ครับ ที่เขาเคยออก แถวนี้ก็เคยออกนะครับ ปวกตาบ อืมปรากฏว่าไม่มีครับปุ่มนี้ไม่มี โอ้นี่มีอีหลีตัวนี้ <laughs> ออกหมดแล้วครับนี่ นี่ นี่ โอ้ยยังไง แต่ไมโครโฟนนี่ยังไง ไม่มีอะไรครับขึ้นมาทำไมนี่ โอ้ย ครับ อืม ครับโอ้ นี่ครับ เห็ดปวก นั่นเห็นไหมมันตุ่ม เรียกว่าเห็นครับนี่ <laughs> ออกแน่นอนครับ มันเคยออกครับ ที่เคยออกออกแน่นอน นี่ปลานี่ออกแน่นอน แค่นี้ก็เคยออก นั่นว่าแต่ออกอีกเดียว เสียดาย นี่ครับนี่ออก นี่ครับ เห็ดปวกครับเออมันเคยออก แต่ดอกใหญ่ๆครับ แต่เราจะเห็นตอนมันบานครับ ถ้าเขาไม่บานเราจะไม่เห็นครับ <laughs> นี่นี่ต้องออกแล้วครับแต่มันรกครับ ไม่เห็นแล้วครับ อืม โอ้ยบานเหมิด เห็ด เห็ดบานเหมิด ออก เห็ดบานเหมิดยังวะ
อยู่ใส่เลย
โอ้ยอ้อมก็ไผ่อยู่
ก็ไฟนั่น
เออ
แม่แม่กับไปรออยู่
มันบานมันออกหมู่บ้านมันใบไม้เต็มหนึ่งโอ้ยเสียดายยังวะ
เออเมื่อวานแม่ก็ไปรออยู่
เออแต่เสียดาย
ของลบคน
โอ้ยมันอ้อมอยู่ไผก็ย่างรอคือกัน <laughs> ไผก็ย่างรอคือกันล่างไว้หนึ่ง
หลาย
ล่างล่างไว้หนึ่งวะ
แม่สิพูดให้ฉัน
เออล่างล่างไว้หนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวสิย่างรอเบิ่ง
มันใบไผ่หลายเนาะ
มันใบไผ่ปกเปื่อยถิ่มโอ้ยเสียดายเสียดายเสียดาย